สวยไหมเอ่ย เบียง เนี่ยค่ะ กองเท่าภูเขาเลยโอ้ย ของจริงนะคะ นู้นโรงฟาร์ม วันนี้หิมะไม่ตกจ้า วันนี้ลบแปด ลอยลอยลูกชายเอารถไถไถ หิมะรอบต้นแอปเปิลนะ นู่นจะเป็นทะเล นู่นค่ะ ทะเล มองไม่เห็นบ้านคนเลย เป็นสีขาวหมด เป็นภาพขาวดำ ค่ะ ถ่ายให้ดู เนี่ย เห็นท่าเนี้ย เห็นไหมเนี่ย สวยอยู่ สวยแบบ สวยแบบทรหด เนี่ยค่ะ ดูกองหิมะ เหมือนน้ำแข็งใสเลย เนี่ย เหมือนไหม กินกับน้ำแดงคงอร่อยเนาะ <laughs> นึกถึงน้ำแดง น้ำแข็งใส น้ำแดงบ้านเราเนาะ เนี่ย เย็นอยู่นะ หัดหัดมือใหม่ หัดถ่าย ภาพจะเคลื่อนไหวนิดนึง ไอ้นะจะเป็นที่เห็นน่ะ เป็นแถวแถวอะ อันนี้คือราสเบอร์รี่ สภาพ สภาพ ดูสิ อ๋อ โอเคค่ะ